โจทย์ข้อ 18 ก็จะเป็นเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย เพราะงั้นโจทย์ข้อนี้ก็เป็นโจทย์พื้นฐานอีกเหมือนกัน ก็จะเหมือนกับข้อ 17 ที่ผ่านมานะครับ ข้อนี้ก็จะค่อนข้างง่าย โจทย์บอกว่านักบาสเกตบอลยิงลูกจากระยะห่างนะครับ จากห่วงในแนวราบนะครับ ระยะห่างในแนวราบนะเน้นนะครับ จากห่วงในแนวราบนะครับ 5 เมตร เขาบอกว่าขณะที่ลูกเข้าห่วงพบว่ามีความเร็ว 10 เมตร per sec ทำมุม 60 องศากับแนวราบนะครับ บอกมาให้ด้วยว่าตอนเข้าเนี่ยมีความเร็วขนาด 10 เมตร per sec แล้วก็ทำมุม 60 องศา จากนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือ ให้เราหาเวลาที่ลูกบาสใช้ในการเคลื่อนที่ถึงห่วงในหน่วยวินาทีนะครับ เริ่มต้นคุณต้องวาดภาพก่อน จะได้มองเห็นข้อมูลการเคลื่อนที่นะครับ ก็คือว่าเราก็จะมีอย่างนี้แล้วกันนะครับ เริ่มต้นก็คือเราก็จะมีตัวแป้นบาสก็เอาเป็นง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีห่วงอยู่ นะครับ จากนั้นเนี่ย สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือโจทย์บอกว่านักบาสเกตบอลเนี่ยยิงลูกจากระยะห่างจากห่วงตัวนี้นะครับ ในแนวราบ 5 เมตร ก็สมมุติว่าลูกบาสของเราอยู่บริเวณนี้แล้วกัน แล้วก็ยิงห่างจากห่วงเป็นระยะในแนวราบตรงนี้นะครับ 5 เมตรครับ นะผลปรากฏว่าขณะที่ลูกเข้าห่วงนะครับมีความเร็ว 10 เมตร per sec ในทิศทางมุม 60 องศากับแนวราบ ตรงนี้เราจะต้องจินตนาการให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับ ก็คือว่าตอนที่ ลูกบาสเนี่ยเราจะยิงลูกบาสก็ต้องยิงลูกบาสในแนวเอียงๆแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าความเร็วต้นของตัวลูกบาสเนี่ยก็ต้องอยู่ในทิศอย่างนี้นะครับ เอียงๆ คุณยิงขึ้นในแนวดิ่งนี้ไม่ได้นะครับ มันก็อย่างนี้ก็ตกเสรีลงมาเฉยๆเพราะงั้นต้องยิงเอียงๆครับ นั่นก็หมายความว่าตัวลูกบาสก็จะเคลื่อนที่นะครับแบบ projectile ครับ แล้วเวลามันเข้าห่วงเนี่ย มันก็ต้องเข้าห่วงจากทางด้านบนลงมาทางด้านล่างอย่างนี้นะครับ มันจะไม่ใช่ว่าไปเข้าห่วงจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นตอนที่ลูกบาสเนี่ยนะครับมาถึงห่วงก็คือตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าลูกบาสเนี่ยมีความเร็ว 10 เมตร per sec ในทิศทางมุม 60 องศากับแนวราบ ย่อมหมายความว่านะครับตอนที่จะเข้าห่วงเนี่ยความเร็วของมันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ ตัวเนี้ยคือ 10 เมตร per sec ครับ แล้วก็มีทิศทางมุม 60 องศากับแนวราบก็คือแบบนี้ นะครับ ตรงนี้เราจะต้อง วิเคราะห์จากสภาพความเป็นจริงนะครับ ก็โจทย์บอกมาอย่างนี้เราต้องรู้เองเลยนะครับ ว่ามันจะต้องความเร็วต้องมีทิศลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำมุมกับแนวราบตรงนี้ก็ต้อง 60 ต้องวัดอย่างนี้นะครับ โอเค จากนั้นสิ่งที่โจทย์ถามก็คือโจทย์อยากทราบเวลาครับ ตั้งแต่ตรงนี้จนมาเข้าห่วงนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้สำหรับการเคลื่อนที่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่แบบ projectile หลักการของเราก็ต้องแยกการเคลื่อนที่ออกเป็นการเคลื่อนที่แนวราบกับแนวดิ่ง ทุกๆปริมาณเวกเตอร์เราก็แยกออกเป็นแนวราบกับแนวดิ่ง ในที่นี้คุณจะพบว่าเราก็จะมีตัวความเร็วครับ 10 เมตร per sec ตอนที่เข้าห่วงเนี่ยนะครับ เราก็จะแยกออกเป็นส่วนประกอบในแนวราบกับแนวดิ่งนะครับ ทีนี้ก่อนจะแยกเนี่ยเราดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อน โจทย์ถามเวลานะครับ เราจะพบว่าเวลาเนี่ยเป็นปริมาณที่เราสามารถหาจากการเคลื่อนที่ในแนวราบก็ได้นะครับ หรือคุณจะหาจากการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะดูข้อมูลกันว่าเอ๊ะเราควรจะหาจากแนวราบหรือแนวดิ่งดี แต่ก่อนอื่นต้องแยกออกเป็นการเคลื่อนที่ 2 ส่วนนี้ก่อน เพราะงั้นผมจะแยกปริมาณเวกเตอร์ที่เกี่ยวข้องออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ก็คือเป็นส่วนประกอบในแนวราบกับแนวดิ่ง ก็คือตัวความเร็วตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่เรารู้ค่านะ เราจะแยก 10 เมตร per sec ในทิศทางมุม 60 องศาเนี่ยออกเป็นส่วนประกอบ 2 ส่วนนะครับ ส่วนประกอบอันแรกก็คือส่วนประกอบในแนวราบ คุณก็ลากลูกศรนะครับ จากหางที่เดียวกันกับความเร็ว v เนี่ยออกไปในแนวราบลูกศรสีฟ้านะครับ ตัวนี้ก็คือความเร็วในแนวราบครับ แล้วก็ส่วนประกอบของความเร็วในแนวดิ่งก็ลากจากหางที่เดียวกันออกมาในแนวดิ่งแบบนี้ครับ ส่วนประกอบในแนวราบเนี่ยคุณจะพบว่ามันอยู่ชิดกับมุม 60 องศานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขนาดเท่ากับ 10 แล้วก็คูณกับค่า cos 60 องศาครับ หน่วยก็เมตร per sec ส่วนประกอบในแนวดิ่งอยู่ห่างจากมุม 60 องศา เราก็ใช้ค่าไซน์นะครับ ก็จะได้ว่าส่วนประกอบในแนวดิ่งของความเร็วนี่ก็คือ 10 นะครับ แล้วก็ไซน์60 องศา หน่วยก็เมตร per sec อย่างนี้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็ทำการแยกเป็น 2 ส่วนแล้วผมก็อาจจะเอาตัวความเร็วเดิมออกนี้ก็ได้จะได้ไม่เกะกะนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะเราจะหาเวลาจากการเคลื่อนที่แนวราบหรือแนวดิ่งดีนะครับ ซึ่งมันเท่ากัน เราพบว่าลองดูแนวราบก่อนนะครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยในแนวราบนะครับ เคลื่อนที่ในแนวราบ มันจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวครับ ในที่นี้เราจะพบว่าเรารู้ความเร็วคงตัวครับว่า 10 cos 60 เนี่ยคือความเร็วคงตัวครับ ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนมันจะมีความเร็วค่านี้นะครับ ซึ่งตัว 10 cos 60 เนี่ยมันก็เป็นความเร็วในแนวราบนะครับ และเผอิญว่าเราไปมองในรูปนะครับ โจทย์กำหนดระยะ 5 เมตรมาให้ครับ ระยะ 5 เมตร ก็คือระยะที่ลูกบาสเคลื่อนที่ในแนวราบพอดีเลย เพราะฉะนั้นสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ คุณจะพบว่าเรารู้ความเร็วครับ แล้วเราก็รู้ระยะทาง เราก็สามารถหาเวลาได้ง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ส่วนในแนวดิ่งนะครับ คุณจะพบว่าเรารู้ความเร็วตัวนี้ที่จุดปลายแค่ค่าเดียวเองครับ แล้วก็รู้ความเร่งจากการตกเสรี เพราะแนวดิ่งจะเป็นการตกเสรีนะครับ เราจะรู้ความเร่งจากการตกเสรีอีกค่าเดียว ซึ่งเป็น 2 ค่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นในแนวดิ่งเนี่ยข้อมูลเราไม่พอนะครับ เราก็เลยจะหาเวลาจากการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ ผมก็มาเขียนทางด้านขวามือนะครับ เราจะหาเวลาจากการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับ ในแนวราบเนี่ยวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว ก็คือใช้สมการง่ายๆเลย v เท่ากับ s หารด้วยเวลา t ครับ เราต้องการรู้เวลา t นะครับ ก็เอา v ย้ายมาหารนะครับ ก็จะได้เท่ากับ s หารด้วย v ครับ ในที่นี้ s ของเราก็คือระยะที่เคลื่อนที่ในแนวราบ ก็ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือ 5 เมตรครับ ส่วนตัวความเร็วในแนวราบซึ่งเป็นความเร็วคงตัวก็คือค่านี้นะครับเราก็คำนวณให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับ10แล้วก็ cos 60ก็คือ1ส่วน2นะครับก็10คูณกับ1ส่วน2ก็เหลือ5นะครับเลขง่ายๆก็5เมตร per sec ก็จะได้ว่าลูกบาสเกตบอลของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเคลื่อนที่ในแนวราบด้วยความเร็ว5เมตร per sec คงตัวครับผมก็เอามาใส่ในสมการด้านล่างของเราครับก็คือตัวนี้ มาใส่ลงในสมการด้านล่างนะครับความเร็วของเราก็คือ5เมตร per sec เหมือนกันนะครับแล้วก็จากนั้นก็5กับ5ก็ ตัดกันก็เหลือ1ครับ หน่วยก็วินาทีเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองครับ โจทย์ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์พื้นฐานง่ายๆนะครับเราก็ควรจะเก็บแต้มจากโจทย์พวกนี้คำตอบก็คือว่าเวลาที่ลูกบาสนะครับใช้ในการเคลื่อนที่ถึงห่วงก็คือ1วินาทีครับดูตัวเลือกเลยก็คือข้อ1นะครับง่ายๆสำหรับข้อนี้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับการเคลื่อนที่แบบ projectile เราก็เท่านี้เราจะไปที่ข้อ19กันต่อครับ